สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ วันนี้พาชมที่ดินวิวเขาใหญ่ มีน้ำตกส่วนตัวภายในแปลงด้วยนะคะ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลเนินหอมค่ะ อำเภอเมืองปราจีน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ ที่ดินพัฒนาแล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ราคาขายยกแปลง ห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ ได้วิวภูเขาสวยๆนะคะ พันไม้ปลูกไว้ทั้งหมดเกือบ สี่พัน ต้นค่ะ ระบบรดน้ำไฟฟ้าหม้อแปลงส่วนตัวนะคะ มีบ่อบาดาล นี่นะคะ สวยๆแบบนี้แปลงนี้ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับ ทำการเกษตรนะคะ หรือทำบ้านพักตากอากาศทำรีสอร์ทค่ะ แปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ไปชมรายละเอียดพร้อมภาพมุมสูงสวยๆกันเลยค่ะ
น้ำตกส่วนตัวภายในแปลงที่ดินค่ะ มีการออกแบบวางแปลนวางแลนด์สเคปไว้อย่างมีระบบและสวยงาม ด้านหลังจะขนานไปกับภูเขาค่ะ ถังแชมเปญที่เห็นนั้นก็ยังอยู่ในพื้นที่เรา ด้านหลังติดเชิงเขามีการกันเขตป่าเขตอุทยานเรียบร้อยแล้วนะคะ มีบ่อบาดาลสามบ่อค่ะ สองบ่อใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรภายในไร่ ในส่วนของบ่อน้ำตกก็จะโอบล้อมไปด้วยไม้ป่านานาพันธุ์พร้อมศาลานั่งเล่นและสะพานข้ามน้ำ ซึ่งขนานไปกับวิวภูเขาค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ บ่อน้ำด้านหลังนะคะ แนวป่าที่เห็นนะคะ ก็จะปลูกแยกเป็นแปลงไปค่ะ ต้นพะยูงหนึ่งแปลงค่ะ หนึ่งพัน ต้น ต้นสักทองกว่า ห้าร้อย ต้น ต้นตะเคียนทองกว่า ห้าร้อย ต้นเช่นกันค่ะ ต้นประดู่ป่า ห้าร้อย ต้น และต้นกฤษณาเกือบ หนึ่งพัน ต้น พร้อมผักหวานป่าและพืชผลต่างๆค่ะ สิ่งปลูกสร้างในพื้นที่มีทั้งหมด สาม หลังค่ะ ศาลานั่งเล่นริมน้ำ อาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ และอาคารห้องน้ำค่ะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ แปลงนี้อาจจะเดินไม่หมดนะคะ สามสิบแปด ไร่ เดี๋ยวท้ายคลิปให้ชมภาพมุมสูงกันเต็มๆเลยค่ะ
ที่ดินพัฒนาแล้วนะคะ ภายในแปลงเนี่ย มีการวางระบบไว้อย่างดีเลยค่ะ มีบ่อบาดาลสามบ่อค่ะ สองบ่อใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อใช้การเกษตร และอีกหนึ่งบ่อค่ะ ใช้เพื่ออุปโภคและบริโภคภายในในไร่นะคะ ระบบถังน้ำแชมเปญค่ะ ยี่สิบ คิวค่ะ สูง ยี่สิบ เมตรนะคะ ไว้จ่ายน้ำ ไฟฟ้าสามเฟส มีหม้อแปลง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี นะคะ ไว้ใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ ติดถนนสาธารณะค่ะ แล้วก็ ระบบไฟฟ้าเนี่ยฝังดินนะคะ ฝังดินเพื่อรักษาทัศนียภาพ ไม่มีเสาไฟฟ้ามาบดบังวิวค่ะ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ค่ะ
ภายในพื้นที่นะคะ ปลูกพันไม้ต่างๆไว้ มีต้นพยุงนะคะ พันกว่าต้นค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ต้นพยุง ต้นตะเคียนทอง ห้าร้อยต้น มีประดู่ป่า ห้าร้อยต้นค่ะ และมีต้นกฤษณาเกือบ หนึ่งพัน ต้นนะคะ รวมทั้งยังมีผักหวานป่าและพืชผลต่างๆด้วยนะคะ เหมาะทำรีสอร์ทค่ะ เหมาะทำรีสอร์ท ทำบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ติดเชิงเขาเลยค่ะ ภายในพื้นที่ก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีอาคารห้องน้ำนะคะ ด้านหลังก็เป็นเชิงเขานะคะ กันเขตภูเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนป่าทั้งหมดค่ะ ต้นไม้ก็เกือบ สี่พัน ต้นนะคะ ทั้งหมด ด้านหลังเป็นภูเขาค่ะ ลักษณะที่จะเป็นเนินนะคะ ลักษณะที่จะเป็นเนินตรงนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ สามสิบห้า เมตรค่ะ ให้ดูแนวรั้วของเราค่ะ ให้ชมบรรยากาศวิวด้านหลังนะคะ ด้านหลังวิวสวยมากๆค่ะ นี่ต้นพะยูงนะคะ เดี๋ยวไปดูริมสระน้ำกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ดินแปลงนี้ สามสิบแปด ไร่ค่ะ ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงที่ดินพัฒนาแล้วปลูกต้นไม้ไว้เกือบ สี่พัน ต้นเลยนะคะ ระบบรดน้ำอัตโนมัติ ไฟฟ้าหม้อแปลงส่วนตัวค่ะ
ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ รายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ แปลงนี้เหมาะทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศค่ะ นี่นะคะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ แล้วก็ยังใกล้ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ชมภาพสูง วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัว